สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของ William Arthur Ward นั่นคือ ความสุขคืองานภายใน ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ William Arthur Ward กันนะคะ William Arthur Ward เกิดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาเป็นนักเขียน นักการศึกษา และนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกัน ที่มุ่งมั่นทุ่มเทชีวิต เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเพิ่มศักยภาพให้กับผู้คน ผ่านคำพูดและงานเขียนที่ยกระดับจิตใจ คำพูดของเขาเช่น ความสุขคืองานภายใน ยังคงมีอิทธิพลและกระตุ้นให้ผู้คนทั่วโลก ค้นพบความสมหวังและความสุขจากภายในตนเอง และสำหรับคำพูดนี้ ความสุขคืองานภายใน สื่อถึงแนวคิดที่ว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากความคิด ทัศนคติจากภายในตนเอง ไม่ใช่จากสถานการณ์ภายนอก แหล่งความสุขภายนอกเช่น การครอบครองวัตถุหรือความสำเร็จเป็นสิ่งชั่วคราว ความพึงพอใจและสันติสุขภายในมีความยั่งยืนและยาวนานกว่า คำพูดนี้ส่งเสริมให้เราไตร่ตรองและตระหนักรู้ในตนเอง โดยมองเข้าไปข้างในตัวเราเพื่อหาแหล่งที่มาของความสุขและความพึงพอใจ เรามีอำนาจควบคุมความอยู่ดีมีสุขทางอารมณ์ของเราเอง เราสามารถรับผิดชอบในการสร้างชีวิตที่เติมเต็มและมีความหมาย เป็นการฝึกฝนความสงบภายใน ความสำนึกรู้คุณ และการยอมรับตนเอง เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้เช่น ไตร่ตรองตนเองอย่างมีสติ ในแต่ละวันให้เราจัดเวลาในการใคร่ครวญความคิดและความรู้สึกของตนเอง เพื่อค้นหาสิ่งที่ทำให้มีความสุขจากภายใน แทนการแสวงหาการยอมรับจากภายนอก เราสามารถฝึกฝนการสำนึกรู้คุณ โดยยอมรับและเห็นคุณค่าของชีวิต แสดงความขอบคุณต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เราสามารถดูแลตนเอง จัดเวลาสำหรับการออกกำลังกาย งานอดิเรก และการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ปลูกฝังความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ากับผู้อื่น โดยยึดหลักความเคารพซึ่งกันและกัน และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เข้าใจและยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ และเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความผิดพลาด และสำหรับในที่ทำงานนะคะ หากคุณเป็นผู้นำทีมหรือเป็นเจ้าของกิจการ คุณสามารถสร้างวัฒนธรรมเชิงบวก โดยสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่พนักงานรู้สึกมีคุณค่า ได้รับความเคารพและชื่นชม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้คุณสามารถจัดเตรียมงานที่มีความหมาย ให้พนักงานมีโอกาสทำงานที่มีความหมาย และสอดคล้องกับทักษะและค่านิยมของพวกเขา เพื่อสร้างความรู้สึกเติมเต็ม และคุณสามารถส่งเสริมการเติบโตและการพัฒนาค่ะ สนับสนุนการเติบโตทางอาชีพและส่วนบุคคลของพนักงาน โดยให้โอกาสให้พวกเขาเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ นอกจากนี้คุณสามารถสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตใจ โดยจัดหาทรัพยากรและกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตและอารมณ์ของพนักงาน และที่สำคัญนะคะ ให้คุณนำโดยเป็นตัวอย่างค่ะ แสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับคำพูดนี้ เช่น การคิดเชิงบวก และการตระหนักรู้ในตนเอง เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพนักงาน ขอให้คำพูดของ William Arthur Ward เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความสุขมาจากภายใน และเราแต่ละคนคือรากฐานของความสุขและความสำเร็จร่วมกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ